สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์ของพวกเรากันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมมีเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆเลยเกี่ยวกับเทพีเสรีภาพมาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังกันครับผม ถ้าเราพูดกันถึงสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับเทพีเสรีภาพก็คงจะเป็นภาพแรกนะครับที่ใครหลาย ๆ คนได้นึกถึงกัน แต่ท่านผู้ชมเคยรู้กันบ้างไหมครับว่าประวัติศาสตร์ของเทพีเสรีภาพเนี่ยมันมีที่มาที่ไปยังไงนะครับมันเนี่ยถูกสร้างมาด้วยจุดประสงค์อะไร และใครเป็นคนสร้างมันขึ้นมานะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องราวต่างๆ ของมันให้ฟังกันนะครับเทพีเสรีภาพนะครับหรือว่าอนุสาวรีย์แห่งเสรีภาพ เป็นงานประติมากรรมในยุคนีโอคลาสสิคอลนะครับที่ถูกสร้างขึ้นมาโดยชาวฝรั่งเศสนะครับเพื่อมอบให้เป็นของขวัญแก่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับซึ่งการสร้างรูปปั้นเนี่ยนะครับถูกออกแบบโดยชายฝรั่งเศส 2 คนนะครับซึ่งนั่นก็คือ1นะครับช่างปั้นชาวฝรั่งเศสที่มีชื่อว่าเฟเดริก ออกัส บาโทดีนะครับผม คนที่2เนี่ยนะครับจะเป็นคนที่ออกแบบโครงสร้างภายในมีชื่อว่ากุสตาฟ ไอเฟลนะครับใช่แล้วครับเป็นคนเดียวกับที่ออกแบบหอไอเฟลที่ปารีสแหละครับผม หลายคนเนี่ยนะครับอาจจะสงสัยว่ารูปปั้นเนี่ยนะครับถูกปั้นจำลองมาตามแบบใครครับผมผู้หญิงคนนี้คำตอบก็คือนะครับเทพีโรมันองค์หนึ่งที่มีชื่อว่าลิเบอร์ทัสนะครับเป็นเทพแห่งเสรีภาพครับผม ซึ่งมาดูที่รูปปั้นกันดีกว่านะครับว่ามีลักษณะเป็นยังไงบ้าง มือขวาของเธอเนี่ยนะครับจะถือคบเพลิงครับซึ่งคบเพลิงเนี่ยเขาตั้งใจสร้างขึ้นมาให้เป็นสัญลักษณ์ครับสัญลักษณ์แห่งความหวังเสรีภาพ ส่วนมือซ้ายเนี่ยนะครับเราจะได้เห็นว่าเธอเนี่ยถือสิ่งที่คล้ายๆกับเป็นหนังสือใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ครับมันเป็นเหมือนศิลาครับผมที่บนศิลาเนี่ยนะครับจารึกวันที่ไว้ครับผมวันที่ 4 เดือนกรกฎานะครับปี 1776 เป็นเลขโรมันครับซึ่งถ้าถามว่าวันวันนี้คือวันอะไรนะครับเป็นวันประกาศอิสรภาพของประเทศสหรัฐอเมริกาจากอังกฤษครับผมโดยที่ที่เท้าของรูปปั้นเนี่ยนะครับถ้าเกิดสังเกตดีๆเนี่ยเราจะเห็นนะครับเป็นพวกโซ่พวกตรวนนะครับที่ถูกพังแล้ว ซึ่งนี่นะครับเป็นสัญลักษณ์ของการเลิกทาสของประเทศสหรัฐอเมริกาครับผมโดยที่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับรูปปั้นอันเนี้ยไม่ได้มีสีเขียวหรอกนะครับรูปปั้นอันเนี้ยถูกสร้างขึ้นมาด้วย copper หรือว่าทองแดงครับผมสีของมันเนี่ยนะครับก็จะเป็นสีทองแดงตั้งแต่แรกครับแต่ด้วยเวลาที่ผ่านไปเนี่ยผ่านสภาพอากาศร้อนหนาวมาเนี่ยนะครับทองแดงเนี่ยก็จะเกิดปฏิกิริยาครับทำให้มันเกิดกลายเป็นสีเขียวขึ้นมา ซึ่งตอนแรกเนี่ยนะครับทางสหรัฐอเมริกาเองเนี่ยก็กะจะขัดรูปปั้นนะครับให้มันกลับมาเป็นสีทองแดงเหมือนเดิม แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็ตัดสินใจนะครับปล่อยให้มันเป็นสีเขียวไปเลย ก็จึงกลายมาเป็นนะครับเทพีเสรีภาพอย่างที่เราเนี่ยได้เห็นกันคุ้นหน้าคุ้นตาทุกวันนี้แหละครับซึ่งเราเนี่ยมาดูประวัติศาสตร์ของรูปปั้นอันนี้ดีกว่าว่ากว่าจะสร้างเสร็จเนี่ยมันต้องผ่านอะไรมาบ้างนะครับผมโดยที่จริง ๆ แล้วตอนแรกเนี่ยนะครับทางฝรั่งเศสเนี่ยกะจะยกรูปปั้นนี้นะครับให้สหรัฐอเมริกาเป็นของขวัญในการจบสงคราม Civil War นะครับหรือว่าสงครามกลางเมืองอเมริกานั่นเอง แต่ด้วยสงครามกับประเทศปรัสเซียเนี่ยนะครับทำให้โปรเจกต์เนี้ยการสร้างเทพีเสรีภาพเนี่ยต้องถูกทำให้ล่าช้าไปนะครับ 10 ปีจน 1 ปี 1875 เนี่ยนะครับนายบาโทดีผู้ออกแบบเนี่ยนะครับได้สร้างชิ้นส่วนเนี่ยเสร็จขึ้นมาเพียง 2 ชิ้นเท่านั้นเองนั่นก็คือส่วนหัวกับส่วนมือที่ถือคบเพลิงนั่นเองครับซึ่งเอาวะเสร็จ 2 ส่วนก็ยังดีกว่าไม่เสร็จเลยก็เลยส่งนะครับ2ส่วนเนี้ยไปที่อเมริกาก่อนและในปี 1876 เนี่ยนะครับส่วนมือที่ถือคบเพลิงเนี่ยก็ถูกนะครับนำมาตั้งแสดงโชว์ที่สวนสาธารณะเมดิสันนะครับกลางเมืองแมนฮัตตันเลยจนถึงปี 1882 ครับผมซึ่งในปี 1885 เนี่ยนะครับโปรเจกต์สร้างเทพีเสรีภาพเนี่ยเกือบจะล่มไปแล้วครับเพราะว่าทางฝรั่งเศสเนี่ยนะครับตกลงที่จะสร้างตัวรูปปั้นออกมาให้ใช่ไหมครับแต่ตัวฐานแสดงเนี่ยฐานที่จะเอารูปปั้นนี้ไปไว้เนี่ยนะครับอเมริกาเนี่ยต้องเป็นคนรับผิดชอบเองซึ่งตอนนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าอเมริกาเนี่ยครับเพิ่งผ่านสงครามมาใช่ไหมทางการเนี่ยนะครับจึงไม่ค่อยจะมีงบในการไปสร้างโอ้โหอนุสาวรีย์ที่ยิ่งใหญ่ขนาดนั้นได้เนี่ยจึงมีการนะครับระดมทุนโดยคนทั่วทุกชนชั้นของอเมริกาเลยนะครับบริจาคกันเพื่อที่จะมาสร้างนะครับฐานที่จะมาตั้งเทพีเสรีภาพนี้โดยที่คนส่วนมากเนี่ยนะครับบริจาคด้วยเศษเล็กเศษน้อยนะครับไม่ถึง1ดอลลาร์ก็บริจาคกันได้โดยที่ในปี 1886 เนี่ยนะครับเทพีเสรีภาพก็ถูกสร้างขึ้นมาสำเร็จเรียบร้อยครับผมโดยการส่งชิ้นส่วนต่างๆนะครับที่สร้างมาจากที่ฝรั่งเศสส่งขึ้นเรือข้ามมานะครับแล้วก็มาประกอบที่อเมริกาเป็นเทพีเสรีภาพอย่างที่พวกเราเห็นกันทุกวันนี้ครับซึ่งในช่วงปี 1900 เนี่ยนะครับมันเป็นช่วงเดียวกับที่ประชากรส่วนหนึ่งในยุโรปเนี่ยนะครับได้ทำการย้ายถิ่นฐานนะครับมาตั้งรกรากกันที่สหรัฐอเมริกาครับผมซึ่งยุคนั้นเนี่ยเขาก็จะมากันทางเรือใช่ไหมครับแล้วส่วนมากก็จะมาลงท่าเรือที่นิวยอร์กเนี่ยแหละครับซึ่งภาพแรกที่พวกเขาจะได้เห็นนะครับในการล่องเรือผ่านอ่าวนิวยอร์กเข้ามาเนี่ยครับก็จะเป็นรูปปั้นของเทพีเสรีภาพที่ตั้งตระหง่านอยู่ตรงนั้นเนี่ยแหละครับแสดงให้เห็นนะครับถึงสัญลักษณ์แห่งความหวังนะครับให้กับคนที่ย้ายถิ่นฐานมานะครับแสดงให้เห็นว่าเขาเนี่ยมีเสรีภาพเต็มที่ในประเทศประเทศนี้นะครับและนี่แหละครับก็เป็นเรื่องราวสั้นๆเกี่ยวกับเทพีเสรีภาพที่ผมหามาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังกันในวันนี้นะครับชอบกันไหมครับถ้าเกิดชอบใจยังไงสามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อสนับสนุนเราได้ทุกทางเลยนะครับวันนี้หากข้อมูลผิดพลาดประการใดผมเจษต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ฟังกันจนจบไปแล้วครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับ